อ่าโอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับผมจากการเล่นเกมเลี้ยงปลาฟรีบนมือถือนะครับผมตรงนี้ทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับรับเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับผมใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปหาเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมจากการเล่นเกมเลี้ยงปลาฟรีบนมือถือนั่นเองนะครับรับเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับที่ผมได้รับเงินมาล่าสุดนะครับว่าอัปเดตนะครับว่าแอปนี้เนี่ยยังจ่ายเงินปกติหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวแอปกันเลยนะครับอ่าโอเคนะครับผมสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมทำจากแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า FishMaster นะครับก็ดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับบน Google Play Store นะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับใครที่เคยดาวน์โหลดไปเล่นแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าไปใช้งานทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นเลยนะครับก็เข้ามาค้นหาแล้วก็พิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมจะขึ้นชื่อไว้ให้นะครับค้นหาแบบนี้ติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยนะครับแต่ถ้าเรานะครับค้นหาไม่เจอเนี่ยก็กดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้รวมไปถึงขั้นตอนวิธีการสมัครของ FishMaster ด้วยนะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้เหมือนกันนะครับว่าวิธีการสมัครเนี่ยสมัครแบบไหนอย่างไรรวมไปถึงวิธีการถอนเงินด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวแอปกันเลยนะครับอ่าโอเคนะครับก็อยู่ในตัวแอปเป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของเมนูนะครับมีทั้งหมดสี่เมนูด้านล่างเลยนะครับผมเมนูแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของระดับนะครับในส่วนของเลเวลของเราเนาะเราสามารถดูระดับตรงนี้ได้นะครับสำหรับโบนัสต่างๆนะครับแล้วก็จะมีเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นปลานั่นเองนะครับในส่วนของระดับปลาเนาะเราสามารถมาดูระดับตรงนี้ได้นะครับเมนูที่สามนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการทำภารกิจหรือว่างานประจำเป็นการทำรับคะแนนเพิ่มเติมนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการเชิญชวนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นช่องทางการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเพิ่มเติมในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถไปทำได้เหมือนกันนะครับอยู่ที่ความสามารถของเพื่อนๆเองเลยนะครับว่าจะเชิญเพื่อนหรือว่าไม่เชิญเพื่อนนะครับซึ่งการเชิญเพื่อนเนี่ยเชิญได้ทุกคนนะครับทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok ได้หมดทุกช่องทางนะครับกดเชิญเลยตรงนี้ได้เลยส่วนใครที่ยังไม่ได้รับคะแนนเริ่มต้นนะครับจากการสมัครครั้งแรกนะครับก็มากดที่กรอก ไอ ดี คำเชิญตรงนี้เลยนะครับในส่วนของการใส่ ไอ ดี คำเชิญของเพื่อนเนี่ยถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยนะครับแต่ถ้ายังไม่มีนะครับดูที่ด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้นะครับสามารถใส่รหัสโค้ดตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับผม เก้า เจ็ด หก เก้า แปด หก ห้า สี่ นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับใส่ได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับในส่วนของเมนูมีแค่นี้เลยนะครับในส่วนของการใช้งานไม่ยากนะครับก็เล่นตามระบบเกมได้เลยนะครับทางเกมเนี่ยเขาก็จะแนะนำวิธีการเล่นตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับว่าต้องเล่นแบบไหนอย่างไรนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะอัปเดตแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะในส่วนของการใช้งานนะครับการใช้งานเนี่ยก็คือเราจะมีปลาตรงนี้ขึ้นมานะครับให้เราทำภารกิจโดยการ เลี้ยงปลานะครับก็คือตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยที่มันเป็นรูปถุงมือนะครับผมถ้าของใครนะครับยังไม่ได้เลี้ยงนะครับก็ให้เรากดไปที่ตัวปลานะครับแล้วก็กดคลิกเดียวนะครับกดเลี้ยงไปนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เรารอเวลาที่เขากำหนดนะครับผมพอมันเปลี่ยนเป็นถุงมือก็ให้เรากดจับขึ้นมานะครับกดเก็บขึ้นมามันจะเป็นคะแนนเหรียญทองด้านบนขวามือนะครับสำหรับคะแนนเหรียญทองตรงนี้เราสามารถมาซื้อพื้นที่ในการเลี้ยงปลาเพิ่มได้นะครับผมถ้าเราเล่นแรกๆเนี่ยมันจะยังไม่เต็มนะครับเมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับเราสามารถกดตกปลานะครับเพื่อที่จะรับจำนวนปลาเพิ่มสูงสุดถึงยี่สิบตัวนะครับผมเพื่อที่จะให้ภารกิจของเราเนี่ยเสร็จเร็วขึ้นนั่นเองนะครับวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของพื้นที่การเลี้ยงปลาของเรานะครับถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับก็สามารถกดแพทตอนนี้ได้นะครับผมก็คืออัปเดตให้มันเป็นรูปปลานั่นเองนะครับวิธีการเล่นก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับทำภารกิจให้ครบตามจำนวนที่เขากำหนดนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับกดไปที่ถุงเงินสีแดงด้านบนตรงคะแนนเหรียญทองของเราเนาะตรงคะแนนของเรานะครับที่เป็นแบงค์นะครับแบงค์เขียวเนาะห้าร้อยห้าแบงค์ตรงนี้นะครับผมก็อัตราการถอนเงินตรงนี้นะครับผมก็จะมีให้เราดูว่าอัตราการถอนของเราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับซึ่งอัตราการถอนเนี่ยของผมอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับตามระดับเลเวลนะครับแต่ถ้าเราอยากเพิ่มอัตราส่วนนะครับในการถอนเงินเนี่ยก็คือเราจะต้องระดับตามเลเวลนั้นเนาะเลเวลหนึ่งเลเวลสิบเลเวลสิบห้าแล้วก็เลเวลยี่สิบนะครับทุกการที่เราอัปเดตหรือว่าเลื่อนระดับเลเวลต่อหนึ่งเลเวลเนี่ยอัตราเปอร์เซ็นต์อัตราเปอร์เซ็นต์ของการถอนเงินของเราก็จะเพิ่มนะครับถ้าเราเลื่อนระดับถึง ระดับเปอร์เซ็นต์เพิ่มนะครับผมถ้าผมเลื่อนไปที่ระดับสิบนะครับหรือว่าเลเวลสิบในส่วนของ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมจะต้องทำการถอนเงินนะครับเพื่อที่จะทำการรีเซ็ตนะครับผมในส่วนของเปอร์เซ็นต์นะครับทุกครั้งที่เราอัปเดตหรือว่าเพิ่มอัตราส่วนนะครับในการถอนเงินเนี่ยเราจะต้องทำการถอนเงินให้ครบหนึ่งรอบก่อนนะครับถึงมันจะอัปเดตให้แต่ถ้าเราจะทำจนถึงเลเวลยี่สิบนะครับเพื่อที่จะให้มันเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเราค่อยถอนเงินหนึ่งครั้งเปอร์เซ็นต์การถอนเงินก็จะยังอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะเพราะว่าเรายังไม่ได้ถอนเงินในส่วนของแต่ละระดับไปนั่นเองนะครับเราจะต้องถอนเงินทุกระดับเลเวลนั่นเองนะครับผมตามเปอร์เซ็นต์ในการถอนเงินนะครับผมได้ทำการถอนเงินไปที่ประมาณ เจ็ดสิบสี่บาทจุดหกสาม สตางค์นะครับที่ผมได้เปิดให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปเนาะถอนในเดือนสี่นะครับเดือนเมษายนนะครับผมสองพันยี่สิบสามเวลาก็ไม่แน่ใจว่าเวลาเท่าไหร่แต่วันที่สิบหกนะครับทำไมผมถึงเพิ่งมาอัปเดตให้นะครับเพราะว่าช่วงนี้ติดธุระนะครับผมเดินทางต่างจังหวัดบ่อยมากนะครับก็ไม่มีเวลามาอัดคลิปให้นะครับเพราะว่าไม่สามารถยกคอมพิวเตอร์ไปได้นะฮะโอเคนะครับตรงนี้นะครับผมได้ถอนไปตั้งแต่วันที่สิบหกแล้วก็ได้รับในวันที่สิบหกเลยนะครับจ่ายเงินเร็วมากนะครับผมแอปนี้ก็ยังถอนแล้วก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมซึ่งการถอนเงินเนี่ยเป็นการถอนเข้าที่ TrueMoney Wallet ช่องทางเดียวเลยนะครับขั้นต่ำเริ่มต้นที่สิบบาทในการถอนเงินนะครับเราไม่เชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้นะนะครับขั้นต่ำสิบบาทนะครับผมส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นเนี่ยก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้ส่วนใครที่เคยเล่นแล้วเนี่ยก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่สนใจก็ลองดาวน์โหลดเล่นดูนะครับฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ